สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel King Review ค่ะ พบกับแก้มและช่องสาระดีๆ ที่จะมารีวิวสมาร์ทโฟน รุ่นไหนใหม่ รุ่นไหนน่าใช้ กดติดตามไว้ได้เลยนะคะ และวันนี้นะคะ แก้มก็มาพร้อมกับตัวเล็กสเปคแรงใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO นั่นก็คือ OPPO A สามแปด ใหม่ล่าสุดนั่นเองค่ะ เป็นตัวเล็กสเปคแรงนะคะ ที่บอกได้เลยว่าราคาประหยัดแต่สเปคจัดหนักจัดเต็มมากๆเลยนะคะ เราไปดูดีไซน์แล้วก็สเปคของเจ้า OPPO A สามแปด กันเลยดีกว่าค่ะ และนี่ก็คือ OPPO A สามแปด น้องใหม่ล่าสุดจากแบรนด์ OPPO นะคะ รุ่นนี้นะคะเขาจะมีดีไซน์ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ ถือว่าสวยงามมากๆเลย ด้านหลังยังคงเป็น OPPO Go นะคะ กันรอยนิ้วมือกันรอยขีดข่วน เป็นเนื้อแมตต์นะคะ ด้านหลัง ส่วนดีไซน์ก็จะคล้ายๆกับตระกูลแปดทั้งหลายไม่ว่าจะเป็น ห้าแปด เจ็ดแปด หรือว่า เก้าแปด นะคะ คล้ายๆกัน เขาจะดีไซน์ออกมาแบบแทบจะเหมือนกันเลยด้วยซ้ำนะคะ และสำหรับนะคะ ตัวดีไซน์ตัวนี้นะคะ ความบางแล้วก็น้ำหนักนะคะ รุ่นนี้ OPPO A สามแปด นะคะ ความบางอยู่ที่ แปดจุดหนึ่ง มิลลิเมตรนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ กรัม ถือว่ามีความเบาความบางนะคะ ค่อนข้างที่จะพอดีแล้วก็ตอบโจทย์การใช้งานนะคะ ถือจับกระชับมือมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ใหญ่เกินไปแล้วก็ไม่เล็กเกินไปค่ะ และนี่ก็จะเป็นดีไซน์ของ OPPO A สามแปด นะคะ เรื่องดีไซน์ก็ประมาณนี้นะคะ เราไปดูเรื่องของสเปคของ OPPO A สามแปด กันดีกว่าค่ะ ว่าจัดหนักจัดเต็มกันขนาดไหนนะคะ อันดับแรกนะคะ เรามาดูเรื่องของหน้าจอของ OPPO A สามแปด กันนะคะ รุ่นนี้นะคะ หน้าจอเป็นแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี นะคะ ความละเอียดอยู่ที่ เอช ดี Plus นะคะ ขอบเขตสีก็ให้มาสูงถึง เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทำให้สีค่อนข้างที่จะสว่างคมชัดแล้วก็สมจริงมากๆเลยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ตัวนี้เขายังมีความพิเศษนะคะ ให้ refresh rate มาถึง เก้าสิบ เฮิรตซ์ ความลื่นไหลของหน้าจอนะคะ ไม่ว่าเราจะเล่นเฟซ เล่นไลน์ ไถฟีด ดู TikTok ต่างๆ ก็ลื่นไหลเนียนตามากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะ เรื่องของความสว่างของหน้าจอรุ่นนี้นะคะ ก็มีความพิเศษเช่นเดียวกันค่ะ เนื่องจากว่าให้ความสว่างสูงสุดมาอยู่ที่ เจ็ดร้อยยี่สิบ นิตเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะคะ ไปเพื่อใช้กลางแจ้งไม่ว่าจะเป็นขับแก๊ปส่งของอะไรต่างๆ ที่ต้องอยู่ในที่กลางแจ้งนะคะ แนะนำมากๆเลยค่ะ OPPO A สามแปด นะคะ ความสว่างปกติของเขาก็จะอยู่ประมาณ ห้าร้อยแปดสิบ นิตประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าสามารถเพิ่มได้สูงสุดตามการใช้งานนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ นิตเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูเรื่องของระบบเสียงกันดีกว่านะคะ เจ้า OPPO A สามแปด รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับระบบเสียง Dilac ค่ะ ซึ่งเป็นระบบเสียงที่ทำระบบเสียงให้กับรถหรูไม่ว่าจะเป็น Bentley หรือว่าจะเป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ตัวนี้ก็ให้ระบบเสียงที่ค่อนข้างจะดังกระหึ่ม แล้วก็มีเสียงที่นุ่ม ทุ้มแล้วก็น่าฟังมากๆเลย โดยที่สามารถเพิ่มเสียงได้สูงสุดถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ นับได้ว่าในเรทราคาประหยัดขนาดนี้นะคะ มีรุ่นนี้เลยค่ะ OPPO A38 ที่จัดหนักจัดเต็มในเรื่องของคุณภาพเรื่องของเสียงนะคะ ให้มากขนาดนี้นะคะ และความดังสูงสุดของ OPPO A38 ที่สามารถเพิ่มได้นั่นก็คือ แปดสิบสี่ เดซิเบลนะคะ ซึ่งมีความดังมากกว่าที่เราไปเดินตลาดนัดยามกลางคืนนะคะ ตัวนี้เสียงดังสุดๆไปเลยนะคะ และบวกกับระบบเสียงที่เป็นระบบเสียงจาก Dirac นะคะทำให้การฟังดูหนังฟังเพลง หรือว่าใช้งานต่างๆ ในเรื่องของระบบเสียงค่อนข้างที่จะมีคุณภาพแล้วก็น่าฟังมากๆเลยค่ะ ต่อไปในเรื่องของการชาร์จนะคะ OPPO A38 รุ่นนี้นะคะ ให้ระบบชาร์จมาอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ SuperVOOC นะคะ แบตเตอรี่ ห้าพัน มิลลิแอมป์จุดเด่นของ OPPO เลยก็คือระบบการชาร์จที่ปลอดภัยนะคะ เป็นการชาร์จไวแรงดันต่ำ ตัวนี้ถ้าเกิดว่ามีการใช้งานโดยที่ไฟกระชากหรือว่าไฟไม่เสถียรไม่คงที่นะคะ ตัว OPPO A38 รุ่นนี้เขาก็มีระบบที่จะทำให้ไฟนิ่งแล้วก็เสถียรแล้วก็สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยนะคะ พร้อมกับยืดอายุการใช้งานของสุขภาพแบตเตอรี่ให้สามารถใช้งานได้อย่างยาวนานไม่ต่ำกว่า สี่ ปีแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่เรื่องของกล้องนะคะ OPPO A38 นะคะ ให้กล้องหลักมาอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซลเลยนะคะ ถือว่ามีความละเอียดคมชัดสูงมากๆเลยนะคะ บวกกับเลนส์ depth นะคะ ให้มาถึง สอง ล้านพิกเซลเลยนะคะ เอาไว้ถ่าย bokeh ถ่ายหน้าชัดหลังเบลอนะคะ ถ่าย portrait ส่วนกล้องหน้านะคะ ก็ให้ความความละเอียดมาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซลค่ะ โดยที่ ห้า ล้านพิกเซลนะคะ ถือได้ว่าสว่างคมชัดเพียงพอนะคะ แล้วก็ OPPO ยังให้ฟีเจอร์ฟังก์ชันการใช้งานกล้องหน้ามาจัดหนักจัดเต็ม ถึงแม้ว่าจะให้ความละเอียดมาน้อยค่ะ OPPO A38 รุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับการอัปเกรด ซี พี ยู ค่ะ เนื่องจากรุ่นราคาประหยัดของ OPPO นะคะ ที่ผ่านๆมาจะใช้ ซี พี ยู ตัวเดียวกันหมดเลย นั่นก็คือ MediaTek Helio จี สามสิบห้า ค่ะ แต่ OPPO A38 เป็นรุ่นแรกนะคะ ที่อัปเกรด ซี พี ยู มาเป็น MediaTek Helio จี แปดสิบห้า ค่ะ ซึ่ง ซี พี ยู ตัวนี้นะคะ มีความเร็วแรง แล้วก็มีความเสถียรในการใช้งานมากกว่า Helio จี สามสิบห้า ค่อนข้างมากเลยนะคะทำให้การใช้งานในเรื่องของ ซี พี ยู แล้วก็ จี พี ยู มีความลื่นไหลมากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนเรื่องของ ROM RAM นะคะ OPPO A38 รุ่นนี้นะคะ ให้ RAM มาอยู่ที่ สี่ กิกค่ะ แต่สามารถเพิ่ม RAM Extension ได้นะคะ สาม ระดับ หนึ่ง กิก สอง กิก แล้วก็ สี่ กิก สามารถเรียกใช้งาน RAM ได้สูงสุดถึง แปด กิกะไบต์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนเรื่องของความจำนะคะ OPPO A38 รุ่นนี้ให้ความจำมาสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกเลยทีเดียว หากยังไม่พอนะคะ ก็ยังสามารถเพิ่ม เอส ดี card ได้สูงสุดถึง หนึ่ง เทราไบต์ค่ะ และ Oppo A38 รุ่นนี้นะคะ ยังมาพร้อมกับ Color โอ เอส สิบสามจุดหนึ่ง บนพื้นฐาน Android สิบสาม นั่นเองค่ะ เรื่องของ Color โอ เอส สิบสามจุดหนึ่ง นะคะ เขาก็จะอัปเกรดในเรื่องของ การจัดเรียงหมวดหมู่ในการใช้งานไอคอนในแอปต่างๆนะคะ ให้เป็นหมวดหมู่มากยิ่งขึ้น แล้วก็สีสันในตัวไอคอนแอปอะค่ะ ที่มันสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ นอกจากนี้ยังรองรับการดู YouTube พื้นหลังก็คือการดู YouTube แบบปิดหน้าจอได้โดยที่ไม่ต้องสมัคร YouTube Premium นะคะ สามารถฟังเพลงผ่าน Spotify ได้อย่าง ลื่นไหลโดยที่ไม่ต้องเปิดหน้าจอทิ้งไว้นะคะ สามารถปิดหน้าจอแล้วก็ฟังเพลงไปด้วย ตัวนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบในเรื่องของการฟังเพลงก่อนนอนนะคะ หรือว่าฟังคลิปวิดีโอต่างๆ เพื่อที่จะกล่อมให้นอนหลับ ไม่อยากให้มีแสงสว่างรบกวน ก็สามารถใช้ฟีเจอร์ฟังก์ชันนี้ได้ค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมี Google Pixel นะคะ ซึ่งก็คือการแปลภาษาโดยการสแกนนะคะ โดยที่ Oppo ทำงานร่วมกับ Google สามารถแปลได้มากกว่า สองร้อย ภาษาเลยทีเดียวนะคะ และนี่ก็เป็นสเปคคร่าวๆจาก Oppo A สามแปด ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ทุกคนคงคิดว่าราคาเปิดตัวไม่ต่ำกว่า หกพัน แต่จริงๆแล้วนะคะ รุ่นนี้ราคาเปิดตัวเพียงแค่ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ กับเจ้า Oppo A สามแปด รุ่นนี้ หากใครสนใจนะคะ อยากจะซื้อก็สามารถซื้อได้ที่ช็อป Oppo นะคะ ทั่วประเทศไทยเลย หรือสามารถสั่งจองผ่านทาง ไลน์ แอดของทางร้าน King Phone ทางนี้ได้เลยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่ารุ่นนี้นะคะ Oppo A สามแปด ตอบโจทย์ทุกการใช้งานกับทุกช่วงวัยแน่นอนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูหนังฟังเพลงเล่นเกม ใช้ทำงานหรือแม้กระทั่งเอาไปในเรื่องของการศึกษาต่อได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามองหาสมาร์ทโฟนสักรุ่นหนึ่งก็แนะนำ Oppo A สามแปด ไปใช้กันได้เลยนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่ดูคลิปมาจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ